สบายดีพี่น้อง มาพบกับเฮาคือเก่า บ่าวอุ้ยบ้านสีวิไล ตอนนี้ก็อยู่ตลาดเซโนพี่น้อง ตลาดแลง มากับสาวคูณคือเก่านะพี่น้อง โอ้โห 15,000 พี่น้อง มะนาวก็มี พริก ตลาดเซโนพี่น้อง ตลาดแลง ฝนตกพี่น้อง บ่ บักแฮงเติบ หนทางตกบักแฮงหนึ่งพี่น้อง คือหากะเอื้อนบางหนึ่ง เสื้อจนจะเปียกหมดแล้ว หากะเอื้อน เห็นได้เห็ดบด ข้อยก็มาสองเทื่อนี่แหละ ตลาดเซโนพี่น้อง บักเล่นยังบ่หลาย เชื่อโลดเบิดแหละ
เท่าไหร่
30,000 พี่น้อง หมากหุ่ง มะเขือเทศ หมากเล่นอะไรพี่น้อง นี่เด้ 30,000
แม่น
มีมะนาวนำพี่น้อง
นาว 10
อ๋อ
25 30 เงินคุมื้อมันมี 50
แม่น ไป
กำลังเบิ่งเห็ด
เห็ดหยัง
เห็ด
หน่อไม้ ถั่วลาย โอ้ ต้องโห เปื้อนพี่น้อง คอยย่างเจ้าย่าง เปียก โอ้ มะม่วงต้นพี่น้อง นี่แหละยามนี่ หมากละมุด ฮะ เออ ตามมึงดู โอ้ ไข่มดแดงพี่น้อง หมดนี่เท่าไหร่นี่ฮะ
พุ่นน่ะ
โอ้ 200,000 พี่น้อง โอ้
เอาจาก 20,000
เอื้อย เอาจัก 20,000 ได้บ่
ไปแย่บ่มื้อเช้า
ขายปลาแดกพี่น้อง
ไปมื้อเช้า
นี่เด้
อยู่ในลำโพง ไปแล้วคนโตกันแย่ยาก ฝนตกเด้อคนเช้าแล้วแย่เป็นน้ำอยู่
9,000พี่น้อง
แต่ว่าเฮาเอาเครื่องใส่
นั่นหมกหมด หมกหมดแหล่
น้ำมันเลยน้ำไข่มันเลยลง
หมากละมุด
ลงไปอยู่ในก้นแต่มันบกัดแม่มันแม่มันละข้างอยู่ในเครื่อง แล้วมันบกัด เออ
นี่มะม่วง ม่วงต้น
ใส่กระต๊อกแล้วแย่เป็นน้ำก็ได้ตัวเลยถ้าบอกว่าแต่ว่ามันโตมันไต่ลงมาฮะ
9,000พี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งดู 9,000โอ้ผักหวานพี่น้อง เด้อมื้อหน้าซื้อในนี่แหละพี่น้อง
เฮ็ดบดรวมกันได้เด้อ
หนทางก็เปื้อนพี่น้อง ฝนตก โอ้เขียดคาคำ เมื่อหน้าบ่ได้เห็นพี่น้องมาเห็นมื้อนี้เขียดคาคำ แหม นี่ตกจัน
เธอเขามาแต่ดอกแล้วเขาเอาตู้ขึ้นรถนำนะ
ไป
ม่วงบ่ยัง
กูมาขายเครื่องเฮ้ย
เอาอย่างเนาะสลัดบ้านเบาเนี่ย
นี่เป็นอาหารทะเลพี่น้อง กุ้ง ปลาหมึก นี่ ช่วงนี้สิเป็นอาหารทะเล ปลาหมึก บง เบิ่งไปยาวๆ พี่น้อง เอ๊ะ
ไปทางใด
โอ้ย ย่างบ่ได้มีแต่หยุด
มันผู้เดียวนะมันเฮ็ดคือขายดี เพราะมันก็ยุคหนัก
เอามาข้างในอยากสิมันมืดเลยพี่น้อง มันมีไฟ สิออก ย่างออกเมือแหละพี่น้อง ได้แล้ว นี่แหละ หมากหุ่งนี่แหละ กับไข่มดแดงนี่แหละ สองอย่างนะพี่น้อง โอ้ ขายชิ้นแห้งผู้สาวงามขนาดพี่น้อง
นี่เลาะไปเลาะมา มาหยิบหมากอันหวดแล้วอีก เลาะไปเลาะมาแล้วก็มาหยิบเบิ่งหวด
ว่าแล้วว่าบ่เห็นหุ่งจะบัดมืดนะ
โอ้ย ซำนี้เนาะ
เอ๊ะ แข่ง ฮะ
ขี่บ่ได้กิน
เนี่ย เอาลองเอา ข้าวมันก็ โอ้ ปิ้งปลาพี่น้อง ปิ้งเท่าไหร่นี่เอ้ย นี่แหละ 30,000 พี่น้อง ปลายังไงนี่
ปลาเซ
ปลาเซพี่น้อง อันนี้สุกแล้วบ่นี่ อุ่นได้ได้บ่ บ่ เอาหน่อยครับ แล้วแต่เพิ่น อ๋อ ໄຟເພິ່ນກໍໄດ້ໃຈຂະໜາດພີ່ນ້ອງ ແດງຈຶ່ງຂຶງ. ປາເຊ. 30 ພັນພີ່ນ້ອງ. ພັນ ປີ້ງໜຶ່ງ 30 ພັນ. ໄປເດີເອື້ອຍ ບັດນີ້ເດີ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ຄຸນ ຊື້ນ້ຳກ່ອນນະ ແກ້ວໜຶ່ງ ຢູ່ນ້ຳ. ມີເปิ้ນ. ອັນນີ້ຊິບ່ອນເພິ່ນຈອດລົດພີ່ນ້ອງ ລົດຈັກ ທາງເຂົ້າຕະຫຼາດ. ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ຊິຈົບຄລິບໄວ້ເທົ່ານີ້ ພົບກັນຄລິບໜ້າ ຂ້ອຍກໍຊິຂໍໂຕເມືອແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໄປແຫຼະ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີ.